สวัสดีครับ ทาทา channel ของพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผม วันนี้พาพี่น้องมากิน เนื้อน่องลายตับหวานเนื้อกองจุนพูนนี่พี่น้องว่าเป้กับลูกพี่มากินน้ำมาลงมือเลยพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินเนื้อกินดิบเด้อครับเด้อคลิปนี้ไป หยวดเลย ปาดกองอุ่นพูนเลย
เปิดเลยเปิดเลย
คนเดียว
เอาเบิด
กินคนเดียวก่อน
ล่องท้องดิ
อืม
อ่านี่ออกพริกกระเลียงพี่น้องเฮ้ยจัดเลย
รู้เลย
นี่นี่
กำลังเลงอยู่ในเล็ก
เอาไปดิ โอ้โห
ลุย
กินเข้าไป
ดูตอนแบบนี้เลย
นี่ตับมันเนี่ย
เออตับ
ตับหวานนี่กินเข้าไปตับ
พันพันตับก็ได้พันกับเนื้อจวดเลย
โอ้ย
อือหือ
กินตับนี่ด้วย เด้อโอ้ยสุดยอดเลยตับ
แบบสวยพี่น้องมามา
ตับหวานเนี่ยโอ้เนี่ย
หอมทั่ว
อืม
ใบตูมแขก ผักแพ้วบักแตง ได้ดิลูกโดด หากระเทียม
นี่เหรอ
นี่ก็ซ้ำกระเทียม
อืม แล้วยังหรอก กินด้วย
นี่ คือความ
ๆเอาเลย
เดี๋ยวกินแบบนี้นะเนี่ย กิน กินเองก่อนกินผงล้างสวรรค์ยังแพ้เลย
เออ
เออมันกินได้ ขายแต่น้ำเลย อันนี้เพื่อขายน้ำมากินอย่างเดียว
ด่วนเนี่ย เอามาไกลๆถ่ายรูปจะค่ำเนี่ยมาจะได้ลงหน้าปกไหมพี่มาคนละคำห่อเลย
ไหนอ่ะ
ห่อ
ห่อเนี่ยมั้ง
เออกินพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อืม อะไรเนี่ยจะ
อืมตับก็ได้เนื้อก็ได้แล้วแต่พูดข้างหน้าเด้อ ลงหน้าปก
มือบังมือบัง
จุ่มกัน
ฮะ เฮ้ย
ผมลงจังหน่อยเจ้าผมลงจังหน่อย
อ่ะ
หนึ่งสองสามไป
สาม
อืม
อื มสุดยอด
จักโตแล้วมันสเต็ป
จับไปหาตัว
เนี่ย
รสชาติเป็นไง
หากระเทียม นิดเดียว นิดเดียว
ก็เอิ้นผักยังก่อน
แพ้ว
ฮะ
อันนี้ตูมแขก
บ่
อืมหอมคือบักจูมพี่
อืมอืม
ครับ
ผักเนี่ยเขาจะปลูกบ่เกิดธรรมชาติบ่
เอามาจาก
ทางเหนือบ่
บ่มาต่างตั้งแต่ต่างประเทศนั่นตูมบาเลนตูมแขกนะเออ
อืม มาเกิดมาเขาบ่เคยเห็นเขาบ่เห็น
เนาะ
ที่ตายแล้วเขาก็เห็น
เมื่อกี้บ่มีเด้อ
อืม เออมีแบบนี้ขายแต่ผักก็รวยแล้ว หอมดี
โอ้ยมันเด็ดที่น้ำจิ้มเนี่ย
ฮะ อร่อยนะ ดีแท้เนี่ย เอาไปต้มเอานะ ชื่อมันพกมา ถือพกบีมา แล้วเอามาต้มใส่ปรุงเอา
ต้มต่างหาก
อืม ต้มใส่น้ำปลา
สุดยอดเลยพี่น้อง คำแบบไงนะ คุยแก้วเขาเอิ้นคุยแก้วเนี่ย คนลงไปทั้งขี่มือทั้งขี่แก้วทั้งอย่างโอ้ยจวดเนี่ย
โอ้ เนื้อน่องลายพี่น้องงามบ่เนื้อสวยเนาะเฟ้เนาะนุ่มมันนุ่มดีพ่อ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
จัง
อืมยอด หาไปได้แล้ว กินมันสิเสมอสุดยอดเลย
กินกระตายมากินกระตายมาพี่
อืม กินเลย ตายไปไม่ได้กินเนี่ยเขาจะว่าเอากล้วยไปพระกินนิดเดียวเนี่ย
อืม
ย้ำมาเศร้า
ใครพากิน
ไม่มีใครเอามาให้กิน เอาลงพอ เศร้านี่ กิมจุ่มผมเคยว่าได้ ซอยเนื้อซอยจุบ่เคยว่าเดือดเลย คือแกงแกงพะโล้ไปให้หลวงพ่อกิน
ก็ปลาแห้งเด้อ ปลาแห้งหนึ่งปลาให้มันละ
อืม
กันอยากกินหลวงพ่อก็ร้อยซื้อเอาค่อยเด็ก
แม่น
<laughs> อีหลีนั่น
จังได้กิน
กดยังเนี่ย
หมดแล้ว
โอ้โห <laughs> ว่ากินจะเพลินเลย
หมดแล้ว
เนื้อหมดเป็นโล <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิป
ต้องไป
เฮ้ย
ตอน
งาม
ตอนเขาไปซื้อ เขาเจ้าขาใหม่ๆโอ้โห
แม่น
สุดยอดเลย
เต้นดึกๆอ่ะ
เต้นเลยเนื้อโอ้โห
เกินไปกินไม่ลงเลย
นึ่งเนื้อต้น
กิน
เอ็นมันกระดูก
เนื้อเส้น
อืม อืม
กินเลย
ไปซื้อ ตีหนึ่งไปซื้อรวมเพิ่มใหม่ซื้อ โอ้ยตา
สดครับอยู่
อืม
คุ้มค่าเลย
ฆ่าเพิ่งฆ่าเลยดึงวัวลงจากรถเลยอ่ะ ค้อนทุบหัวสามเทื่อเลย โอ้ย แทงมันแทงเลือด
ครับ
สุดยอดมันเย็นจนนะครับ
ที่กลับบ้านนะข้างทางนะเขาโครงใส่ตู้ไว้เลยนะ
อืม
โครงครึ่งขา
เขาฆ่านานเลย
อืม
แต่ว่าบ้านเขามันตับมันบ่ได้หลายเนาะมันขาส่วนใหม่หมด
อืม
มันก็ขายเป็น ส่วนเป็นพูดเป็นพูดไปนะ ไปซื้อตับก็บ่ขาย
บ่ขาย ซื้อมาเหมือนไม่ซื้อมาหาร้อยโอ้กินกินหมดสุดยอด
เนื้อมันแซ่บ
อืม
งัว งัวเนี่ยงัวหญ้าเนาะ
อืม
อันนี้งัว งัวอันอาหารหัวอาหารบ่ งัวพันธุ์นะว่าง่ายๆพี่น้อง มา อืม
เฮ็ดจุกินแบบนี้มาก้อยโอ้ เหล้าขาวสองขวดสามขวด
ล้างคอ
กินแค่ตีหนึ่งหอดสามมื้อเช้าครับ
นั่งกินไปเรื่อยๆ
เออ
โอ้ แหม เวลาหั่นทำไมมันไม่ใหญ่ขนาดนี้วะ มันนุ่มเนี่ยแหละเนาะ
นุ่มนุ่ม
เนื้อมันนุ่มดี
แต่จะสีคือๆแล้วออกละ
อืม
เนื้อขามันนุ่มเนี่ย
อันนี้เขาไปเอาไปทำ
ตุ๋น
ไอ้จิ้มจุ่มอ่ะ นี่แหละอร่อยเหมือนกัน ตุ๋นก็ได้
โอ้กินสุดยอดเลยเนี่ยหายกระปอดนี่วันนี้ อืม
หายากเลย
เมื่อไปหน่อยอืม
นี่สวยดี
อืม
กลับบ้านไปยังไม่ได้กินเงี้ย กินแต่ผักขย่า
อืม เออ
บอก
กลัวกลัว
ผิดเก้าผิดเก้า มีแนว
ลูกเดียวรู้ผลเลยเกาอ่ะ
เนี่ยเหรอ
อืม มามา โอ้โหเป้ยังไม่พองเลยกินให้หมด ของเป้ยังไม่หั่นเลยแหละของเป้เอากินตอนเย็น
เย็นนี้อ่อม
นะ
เนื้อก้อนนี้
ออกมาใส่ผักเยอะ
แล้วมะเขือแล้วซี่เล่า
ผักผักบักผักไอ้คุณคุณเลิศ
อืม เข้ากัน
ผักอีเลิศ เดี๋ยวก็นี่ก็มีมั้งมีบ้าง
ไม่มีหรอก
ใส่เยอะๆก็ต้นหอมใส่เยอะต้นหอม อร่อยเลยหนูนาบอก
เอาเพียใช่ไหม
อืม
เพียนี่หน่อย
ต้องใส่เลือดด้วยคนๆใช่ไหม
อืม อร่อย
เคยไปกินอยู่นะที่ อะไรนะร้านอีโปงลางอะ
เนอะ อยู่คลอง
คนมาเลยอะ
คลองอะไรนะ
ตรงดรีมเวิลด์เลยทางเข้าดรีมเวิลด์เลย
โอติมเบอร์
ร้านไป ร้านอิฐวงลางสวรรค์นี่เหรอ
อืม
อืม
มันเปิดที่นี่เหรอ
ผมทางเข้าเลย
แล้วไม่ปิดยัง
ยัง
สั่งอ่อมน้องวัวกินโหมาข้นเลย
เนอะ
เออ
มันใส่เลือดไงเขาคั่วมันเนี่ย
อืม
นี่เขาครัวนี่มันโอ้ สุดยอด
เนื้อมันสด มันงาม
น้ำ เขาก็ติดมือ
ข้าวเหนียวของแท้นะ
จริง มาแล้วก้นก้นก้นถ้วย เด็ดตรงก้นถ้วยเนี่ย
พริกกัดได้ด้วยเนี่ย
อืม
จะได้แก้ข่าว
ไม่ให้หลวงพี่นะ
นี่ไปไหนแล้วไม่รู้
อืม
ธุดงค์ที่ไหน
เจอเลยเหรอ
ไม่ค่อยได้เจอแล้วไปธุดงค์ที่ไหนไม่รู้ พริก เนื้องามมากโดนแดดยิ่งสุดยอดเลยสีชมพูแดงตองนะ
สดสด
นี่เอาเนื้ออยู่นี่โอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเลย
อื้อหือ
ว้า อ้วกนะ
เจอตรงขาวๆเคี้ยวไม่ออก
เอ็นมัน
โอ้โห พี่ทาไม่ชิ้นนี้ ชิ้นอ้วนนี่ โอ้ย
เอาแล้วไหม กินให้หมดเลยมั้ยเป้ โอ้ตอนใหญ่จัง
เผ็ด
เอา อีกตอนนึงพอ
ว่าพริกตก
เอาช่วยกินอยู่
แล้วไปกินอยู่นี่ไง
อืม
โอ้แซ่บ ตักมือแบบ
เจอชิ้นนี้เข้าไป
นะ
มันก้อนเลย
ไม่อยากถามหา
แซ่บพี่น้องหลายคน
กินหลายๆคน
อืม
อืม
เอายัง
มีกลิ่นเนี่ย
ฮะ
ผักอะไรที่หล่นมีใบ
นี่ไง
อืม
เออนี่ ตุ้ม อ่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้น้องเป้เอาไปก้อยเอ้ยเอาไปทำอะไรนะ
อ่อม
อ่อมเอาไปอ่อมเหลือเยอะเหมือนกัน
อ่อมโดยคนไทย
เออ <laughs> ใส่ขี้เพี้ยไหม นิดนึงเนาะ
ลองดู
โอเคครับขอบคุณทุกไลค์ทุกซัมทุกการติดตามครับฝากติดตามแฟนเพจ Facebook น้ำด้วยครับเด้อคลิปนี้ขอลาพาจากไปแล้วสวัสดีครับผม